ขอเช็คอะไรแป๊บหนึ่ง ดีฮะ อ้าว ไอฟิล อยู่ดีก็เข้ามาครับทุกคน ผมงงไปหมดแล้ว เว้ยค้างค้าง ฝึกเล่นเรื่อยๆ
Match found.
โอ้ย ตกใจ ไม่เสียงเกมดังจุง ช่างแม่ง เว้ย เปิดมาเป็นคนเลือกไปแล้วฮะ แล้วเล่นตัวอะไรนี่เนี่ย แล้วแบบยังเล่นไว เปอร์ไม่เป็นเลยฮัลโหล
No one can hold their breath forever.
อู้แย่ เล่นไวเปอร์ เล่นไวเปอร์ไม่ค่อยเป็นน่ะ อุ้ย อุ้ย เกือบตก ไลฟ์โชว์สักตาหนึ่งแล้วกัน อายเขาเล่นไม่เป็น โอ้ย
Finally back out in the field.
แป๊บหนึ่ง
Let's go.
ไม่จัดแน่นอน
There's so many new toys I want to try out.
ไม่จัดเลย เรียกว่าไลฟ์ไว้เฉยๆดีกว่า โอเค เปิดมาแอคแท็ก จะไปทางไหนกันดีครับเพื่อน พี่เอารหัสมาไง ฮัลโหล เขาเปิดแล้ว เขาเปิดเบต้าแล้ว เขาเล่นกันได้หมดแล้ว เขาไม่ได้มีแบบจำกัดว่าโค้ดเบต้าต้องเอาดรอปมาแล้วนะ ก็ไปเล่นมาช่วงหนึ่งแล้วก็ ไม่ช่วยอะไร ฝีมือไม่ได้เพิ่มนะ ฝีตีนก็เช่นกัน
My ultimate isn't ready.
โอ้กูวางผิด เอาเพื่อนไปฝั่งนู้นเฉยเลย ทำไมไม่รัดกันให้ รู้แล้วรู้รอดวะ
Enemy spotted.
งงวะ ทำไมเพื่อนไปอยู่ฝั่งนู้นวะ คิดซะว่ากดเลนเขาแล้วกัน นะครับเพื่อน
Toxins going up.
Spike planted.
Toxin screen down.
ฝั่งนู้น มันน่าจะมาทางนู้นแหละ
Ouch.
Enemy spotted. Enemy
One enemy remaining.
มาฝั่งนู้นแล้วครับผม
Last player standing.
โอ้ย ไม่ตายวะช่างมันไม่น่ากู้ทันละ ตายอยู่ดีมัน เซิร์ฟไทยใช่แล้วเซิร์ฟไทยเดี๋ย ping ไทยเห็นไหมเนี่ย35เนี่ยไม่น่า ping ต่างประเทศแน่นอนนะขนาดเนี้ย เล่นกากมากบอกเลย ไม่เคยเล่นแฮ่กูก็บอกอยู่ว่าเล่น closed beta มานี่หว่า โอ้ยบางโว้ย โดนแย่งเดน่าไปเลยชอบเล่นบุกมากกว่ากันนะ รู้สึกนะแต่ถ้าการเล่นไวเปอร์เนี่ยไม่แข็งอยู่ บอกเลยว่าแข็งจ้าดเลย เย็นใจเย็น นิ่งไปก่อน โอเค มันไม่มีตัวอะไรออกจากฝั่งนู้นใช่ไหม
Poison orb emitting.
Enemy spotted.
อ้าวโดนแย่งเฉยเลย
Poison's off.
ข้างหลัง มาเพื่อนมา
Spike planted.
เหมือนว่าจากฝั่งนู้นเลย
One enemy remaining.
ไปก่อน ไม่ต้องใช้แล้วว่า
You choked on your own poison.
เขาลูกซองมายิงผมเฉยเลยผมงงไปหมดแล้วเนี่ย
Tragic.
เล่นไม่ดี FiveM อ่ะ ไม่ค่อยชอบเกมแนวนั้นไง
They want to dance?
เล่นแต่ เนี้ย
I'll lead.
ช่วงนี้เฮ้ย Valorant แล้วก็เล่น Stardew แต่ไม่ได้ไลฟ์ Stardew มัน รู้สึกไม่น่าไลฟ์แล้วไม่ได้เล่นตั้งแต่ต้น
Sage's walls are coming down.
ไปโชเดะใส่
Toxins going up.
หลบ
Toxin screen down.
ขวามือ
Spike carrier kill. I have the spike.
Last player standing.
ยิงไม่โดนเลยไปเนี่ย
Stay down.
ปืนก็แบบเบาๆอุ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
One enemy remaining.
สวยเพื่อนตัวเดียวตัวเดียวเท่านั้น เพื่อนผมเก่งอยู่แล้วครับผมเชื่อ มันเตือนได้ด้วยเหรอ เตือนกันได้ด้วยเหรอวะ
Revealing area.
เตือนกันแบบนี้ได้ด้วยเหรอวะเขาเตือนไงวะจริง
Out of charges.
กดแมปขึ้นมากดแซดเงี้ยเหรอ เก่งเหรอวะทำไมเขาแบบมีการสื่อสารกันได้อย่างยอดเยี่ยม สวย โอ้
Do not hunt the hunter.
ยิงยังไม่ค่อยแม่นเลยเกมนี้ แต่ ก็ดูรู้สึกปรับตัวง่ายดีนะ
Why are they so determined to die?
รู้สึกนะ มัน feeling ล้วนๆนะ อย่ามาแบบมาโบยผมนะว่าแบบไม่จริงอะไรเงี้ยไม่เอานะ <laughs> ความรู้สึกผมล้วนๆเลย แล้วบางคนมันจะติดปัญหากด Q อะไรเงี้ยแบบ ใช้ skill แทนกดสับ
Keep them cornered.
วางกำแพงดีกว่ากูเนี่ยทำไมชอบขึ้นเครือข่ายมีปัญหาวะ ไม่เข้าใจวะ
Enemy spotted.
Toxins going up.
เพื่อน เพื่อนเนี่ย
Toxin screen down.
There they are.
Come on, let's go!
ทำให้ผมได้อะ
Target down.
โยนไปดิ อ้าวไม่ไป มันเหยียบมันเจ็บมันเจ็บไหมฮะมันเจ็บไหมฮะอ้าวไม่เจ็บหรอ ไม่ได้เหยียบแล้วเจ็บ
Enemy spotted. No chance. Enemy spotted.
Spike carrier killed.
Headshot.
One enemy remaining.
I have the spike.
วางเลยรอได้เลย วางระเบิดหน่อยครับเอาตังค์
Spike planted.
มันเกี่ยวกับตังค์หรือเปล่าไม่รู้ เอามาก่อน เปิดให้เลย อยากเปิดคุยกับกูนัก อยากเปิดคุยกับกูกูเปิดให้ฟรี
It's hard not to play with my food.
เล่นไฟบุกมันก็จะง่ายหน่อย ถ้าเรารัชนะ เก็บแทนได้เพื่อน ใส่ controller ก็งี้แหละ
Take everything.
เพื่อนเจอรู้สึกจะยิงโดนด้วยแหละ เฮ้ยเพื่อนเล่นทำไมเพื่อนยิงแม่นยังไง เกมนี้ผมสไนกากมากบอกเลย
You're nothing.
Poison orb emitting.
One enemy remaining.
ทำไมผมกดไอ้นี่ไม่ได้วะ อ๋อกด4นี่ว่าลืมคุณนึกว่ากดซ้ายค้างไง
Poison spike planted.
เมา จัดเลย โอ้ไม่ได้คิวเลยกู ไอ้ยังไม่ได้คิวแล้วเพื่อนแบบแม่นจัดเนี่ย เพื่อนแม่นจัดไปหมดเลย เพื่อนแบบบอกเก็บเองหมดเลย ง่ายอย่างกับปอกกล้วยอะไรเงี้ย เพื่อนแบบไม่แบ่งคิวกันเลยฮะ
Tear them down.
ตรงนี้คนก็จะเห่อเกมใหม่กันนะว่า
Enemy spotted.
Poison orb emitting.
Found them.
มันอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น ไปสิครับ
Poison's off.
Joke's over! You're dead!
I am the hunter!
Enemy spotted.
Enemy spotted. Silence.
One enemy remaining.
วางแล้วครับผม วางตลอดเลยฮะวางทุกเกมครับผม
Spike planted.
เพื่อนกลางแล้ว แล้วเพื่อนก็ยิงไปหมดเลย เพื่อนบอกไม่แบ่ง แล้วเพื่อนก็ไม่แบ่งอ้าวเฮีย AFK
They're starting to panic.
โถ นะครับ
I can feel their pulse quickening from here.
เดิน อยู่ มัน AFK ดูดิแต้มที่โหลเลยครับ เอ้าไม่เก็บสไปร์มาลูก
At some point we'll have to get the spike.
เอ้ยไม่มีใครเก็บสไปร์มาเลย ฟีนิกซ์บอกกูเหนื่อยเลยตอนนี้
Come into the unknown.
Poison orb emitting. Poison's off.
One enemy remaining.
Phoenix down.
Last player standing.
โอ้ย 78ไม่ตาย หิวคิวจัดเนี่ยเรา
Going up.
โอ้แต่มาวางนี้นี่หว่าไอ้ <laughs> ชิวเลย
Huh.
ยอมพีชีพดีกว่า safe กว่าเยอะ
Clutch.
แย่
Oh, you thought you put up a fight?
ไม่ไรตังค์มึงเยอะ
Damn, this is fun. Let's keep it going.
จะบอมก็ได้ปะ ไปอีกทางบ้างไหม ย้ายถิ่นไหม ไม่เอาดีกว่าไม่ใส่สไนมิ่งเล่นนะ
Gonna burn you up, Phoenix.
Poison orb emitting. Poison's off.
Enemy spotted. Careful here.
Healers down.
เยี่ยม ดีนะแม่งเยอะ
Spike planted. Here.
There.
Enemy spotted. Get out of my way!
โป๊ะ นึกว่าอยู่นู้น
One enemy remaining.
Dead.
ดักรอเขาเฉยเลย
And I'm still hungry.
ทีมเราแม่งเล่นดีเกิน เป็นงานเป็นการสุดๆไปเลย แต่ถ้าฝั่งนู้นเขาอาจจะพลิกได้นะ ด้วยความที่แบบ ฝั่งบุกอะเนาะ แม่งฝั่งบุกได้เปรียบกับฝั่งกันอยู่แล้วฮะ
Let me show you how the boss does it.
เราออกจากทางเนี้ย เราแบบไม่รัดที่อื่นเลย เรารัดแต่เออะทุกคน
Enemy spotted.
Poison orb emitting.
There they are.
Poison's off. Ended.
เพื่อนกูซะหมดเลย
Spike planted.
Enemy spotted.
ไอ้ ไม่ออกมาหมดเลย สวยเลยกู เอ้า ยังไม่โดน เอ้าซ้ายเข้า
Last player standing.
ขวาเข้า เข้าหมดเลย แผนนี้ได้ปะ แต่ก็เขียน
Oh, you ain't coming back.
One enemy remaining.
จบสิ้น น่าจะกู้ทัน เพราะมันกู้ไว้แล้วครึ่งหนึ่ง พลาดอะ ไม่มาข้างหลัง จบเลย อนาคตโลก
Remember, stay out of the fire. Super high level tactic, remember?
เปิดเองก็ได้ มีอันติเลยไม่ใช้กันนะไอ้เหี้ยประเด็น <laughs> ย้ายจุดแล้วกัน
I see multiple enemies.
Joke's over! You're dead!
Goodbye.
Enemy spotted.
One enemy remaining.
Enemy down.
มันมาทางนี้
That was their best? Pathetic.
โอเค ได้สกอร์ขึ้นมาหน่อยละ
Never had a doubt. Let's keep it going.
ซื้อทำไมวะกูเสียตังค์ฟรีขอเก็บ ตังค์คืนก่อน
I think we need the spike.
ซื้อผิดเนี่ยซื้อผิด ทุกคนไม่หยิบสไปซ์กันมาเลย กูก็เช่นกัน เก็บเองเก็บเองอย่ามาสั่งผม อย่ามาสั่งผมครับ
Multiple.
มันมาสองทางเยี่ยมเลย
Enemy spotted.
Here. Spike down.
I have the spike.
อุ้ย ไม่ล่วงเป๊ะจังวะ
One enemy remaining.
Get out of here.
ตัวเดียวตัวเดียว
Last player standing.
เพื่อนผมเก่งครับผมรู้แล้วมันยังไงก็ต้องเฝ้าสไป
Clutch.
โดนไปเท่าไหร่วะฝั่งนั้นเขาเริ่มมาแล้วว่ะ
Last round before the switch.
Can't take anything with us after this. Go for broke.
ย้ายฝั่งดีกว่าไหมไปเล่นอีกฝั่งไหมคือโอเมนแม่งเป็นตัวล้วงที่ดีมากอะที่ผมเห็นเขาเล่นมา
Burn them, Phoenix.
They will cower.
มันคงคิดว่าเราพกดี
Spike planted.
Poison orb emitting. Poison's off.
Poor
Dead.
One enemy remaining.
Poison orb emitting.
เรียบร้อยไม่ได้คิวด้วยกู
Switching sides.
So
นี่มันนี่
be there and find them for me.
กำทำ999 <laughs> กูจะกระทำตัวเองทำไมวะ ผมนี่งงไปหมดแล้วเอ้ยอย่า ไม่ได้ไม่ได้ ดักทางเดียวเอาจริงไง อยู่กับคนนี้ก็ได้วะ อยู่ยังคนเงาเงา อยู่กับความเดียวดาย กูช่วยได้เพื่อน
Toxins going up. Toxin screen down.
เอ้ยรัดเอ รัดเอโดนสต็อปมาฝั่งนั้น ว่าแล้วไอ้เหี้ยเออ
Last player standing.
นี่แหละปัญหาของคนฝั่งกัน <laughs> ผมไม่รู้อ่ะ เอ้ย
I'm the last thing they'll see before they die.
โทษ ระเบิด นี้อยู่ไม่ได้
Lucky them.
จะไปฝั่งไหนดีล่ะคราวนี้
Reloading.
ซื้ออีกสักอัน เอาไว้กัน
Toxins going up.
Enemy spotted. Ah.
Toxin screen down.
อยู่ตรงไหนอ่ะ
One enemy remaining.
ยังนะวะ
30 seconds left.
They think they can kill me?
เชี่ย รอดไป รอดกู แม่ง เล่น ลูกซองรอดนะเนี่ยโอ้โหเกือบแล้วกูเกือบชิบหายไปอ่ะ
Keep kicking them down.
ดีมันเล่นลูกซองโธ่ ถ้ามันไม่เล่นลูกซองนะผมอาจจะตายไปแล้ว มันก็น่าจะยิงโดนผมพอดีเป๊ะเลย มันควรวางอันนี้ตรงไหน เล่นไม่เป็น
Toxins going up.
วางแม่งตรงนี้แหละไอ้สัส
Found them.
Toxin screen down.
มันโผล่มาแล้วเพื่อน
Spike is here.
One enemy remaining.
Three down.
เยี่ยม ชอบโอ้ย ไม่มีนี่เหรอ มันดาว
Match point.
แมตช์พอยต์แล้ววะงงแป๊บทำไมไวจังวะ
One last fight, everyone. We can do it.
ยังไหนเดี๋ยวกู ไปฝั่งนู้นหมดแล้ว โอเคผมจะลองมาฝั่งนี้บ้างแล้วกัน ฝั่งที่กูตายอ่ะสัตว์ <laughs> กลับมาล้างแค้น
Toxins going up. Here. Toxin screen down. Here.
เวนเอ้ย แม่งมาแล้วไง อ้าว ยิงกันเองทำไม มันเดินมาเพื่อนขวามือ เพื่อนไม่ได้ยินเหรอวะ หรือผมหูฝาด ก็กูหูดีอยู่นะ
One enemy remaining.
ตีแบบนี้เอาพลังมาทำอะไร ผมชอบเล่นตัวนี้มาก ผมบอกเลยโคตรโกง ไอ้ลูกกระตามา <laughs> แม่งโบดแบบโบดจัดเลย ยิงไม่ทันก็ชิบหาย
Spike planted.
วางเอเรียบร้อยโดนหลอกกันหมดเลย <laughs> เพจจะหมดแล้ว เฮ้ยยังไม่หมดเหรอ เฮ้ยมันค้างอะดีเอ็มเพจอะ มันไม่มันหมดเหรอ อ้าวหมดแล้วเนี่ยกูบ่นทีเดียวหมดเลย อยู่ใต้ข้างล่างเปล่าไอ้ก็ดีไอ้ก็ดี เรียบร้อย ผมน่าไลฟ์แค่นี้แหละมั้ง ไลฟ์ให้ดูตาเดียวเขิน เล่นกากเกิน
Defenders win.
Did you really expect that to work? Waste of breathing?
X.
โอเคประมาณนี้ครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ใครชอบก็ อย่าไลฟ์ต่อมั้งนะฮะ ก็ไลฟ์แค่นี้ก่อน เพราะว่าผมมา test เฉยๆนะ